ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากลับมาบ้านลุงเขียวนะคะ คุณตายุ่นเพิ่นฝันเห็นลุงเขียวนะคะ เพิ่นว่าลุงเขียวจะได้เลขนะคะ เพิ่นก็เลยสิมาสอบถามว่า ลุงเขียวได้เลขตัวใดนะคะนนทิยาก็เลยมาขอทายถ้ำน้ำเพิ่นนะคะ โค้งสุดท้ายของคุณตายุ่นนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันเกี่ยวผู้ใดมักจะมีเลขมีน้ำคนนั่นนะคะ เขามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องหน่อยเด้อค่ะเด้อไปฟังน้ำกันเลยค่ะ
บ้านเลขที่ก็89แล้วเนาะ ฝันเกี่ยวไหม
พ่อใหญ่ฝันว่าลุงเขียวเป็นหยังก่อนค่ะ
เป็นคือเป็นอย่างบุญเป็นงานนี่แหละคุยกันมันเหมือนกัน
ฝันเป็นบุญเป็นงานก็เมื่อคืนก็ฝันว่าได้ปลาบักหลายเนาะจักมันได้คิวหัวคิวแล้ว
เออเออเว้ารถเว้ามา
แต่ว่าก็บ้านเลขที่ก็89แล้วเห็นเลย
89หมู่3บ่ลุง
89หมู่3แล้ว
เออ หมู่สามสิ
เออ
สี่แม่839
ก็ยังว่า
โอ้ยมาดังแถวเลขตัวนี้บ่ลุงเขียวไป ฝันว่าไปเอาปลาอยู่ไสก่อนค่ะ
ก็ยังว่าเมื่อคืนนี่ฝันมาได้ปลาบักหลายจังว่าเอาอยู่ไสยังว่ากวดใส่กับบักตีกวดใส่ ไอ้เจ้านี่เลยว่าห้วยเล่นหูเมียขึ้นว่าห้วยมันสิบ่มี85บ่ตีก็เลยบอกกับหลานว่าจังซี่
โอ้ไปนอนหน้าบ่ค่ะ
ไปนอนอยู่นะ
บางวันที่ผ่านมานี่น้องตี้ได้เลขตัวใดก็ลุง
บักตีได้เลข56มันมาออก57
โอ้แต้มเดียวบัดงวดนี้น้องตี้ได้ตัวใดลุง
ถามว่ามันบ่ฝันหวดนี่แต่ว่า ฮอดมือมามันก็จะสิวางเลยเนาะเด็กน้อยเนาะเอาไปนอนหน้าน้ำมันหามันฝันมันก็บอกว่าถือมันไปลึงหน้าก็บอกว่าถือแต่ว่ามันจังได
เอามืออื่นเลขก็ออกแล้วแม่ลุงเขียว
แต่ยังวานเนาะมันแรงมันก็ไปให้เขาตี
พอลุงได้เขียนเลขตัวใดไว้บ่ฝันว่าได้ปลาหลายๆนี่
บ่ได้เขียนตัวใดที่ไปดิ
บ่
แต่ว่าคิดว่าเลขนี่คือว่าสิ จักสิแปดหยังนี่ล่ะ
แต่แปดนี่มันบ่
แปดนี่85หรือ80นี่ล่ะเลขนี่เพราะว่ามือนี่มันก็หานิ้วบ่เฮากวดมาใส่
อ๋อกวดใส่
กวดใส่กวดใส่อันกวดใส่ กวดใส่วิ่งแม่วิ่งก็ที่ว่ามันศูนย์เตะ
อ๋อกวดใส่วิง
แม่น
เอาว่าอยู่นี่เอาปลาคอนบ่
จักเอาปลาบ่นเอาปลาขอนนี่คือยังว่าคือยังเฮาไปหากำเอาปลานี่แต่ว่ากวดใส่วิ่งที่
กวดใส่วิงได้บักหลายบ่ลุง
ได้บักหลายนะ
อ้าว
มันจังไดนั่นนี่มันสิบ่บ้าว่าสิ
ไม่
บ่89ก็80เลยล่ะ
นี่ละสองตัวนี้ละ
เออ
จับสองตัวนี้
เก้ามาแต่ไสลุง
ว่าก็เจ้าวันที่มาใส่เนาะบ้านเลขที่เฮาซื้อ89นี่ แต่ว่าความหมายว่าเฮาไว้ซื้อ8
85
85
85 80บ่
85 80แต่ว่าเก้านั้นเป็นบ้านเลขที่ซื้อบ้านเลขที่89เนาะ ก็เลยว่า มันสิบ่มีอยู่บ่หรือจังไดแต่นี่คือโครงการ
อ๋อลุงเขียวว่าปลากวดปลาใส่วิงคันเอามือ
กวดปลาใส่วิงไหม
เอามือจับมันกับ85เนาะเอามือกวดเอา
แม่น เออ
85กับ80วิงมันเป็นกลมๆเนาะ
วิ่งเป็นกลมๆเนาะบ่เพิ่นเฮานี่ว่าสิซื้อ 58 585 พุ่นเหรอ
ถามตายุ่นก่อน ตายุ่นฝันว่าจังใดจังใดมาถามลุงเขียวนี่ ฝันว่าจังใดค่ะ
ฝันว่าคือเป็นงานเป็นบุญนี่แหละ
บ่ค่ะ
เออ พ้อกันคุยกันหมดทั้งผัวทั้งเมียทั้งนี่แหละวะ
บ่ค่ะ
พ้อกัน
เป็นงานเป็นบุญอยู่เฮือนหลังนี้บ่
จักอยู่ไสเหมือนแต่ว่าเป็นงานแซวๆ อยู่เหมือนเถอะ ก็เลยว่าปั๊บ นอนคือตื่นขึ้นฝันว่า โอ้ย จะเที่ยวจมหาบ่ บ่ไปเห็นหน้า
แต่ว่า
อยู่คนละหมู่บ้านนะคะ
แต่ว่าซื้อเลขสีมาสองงวดเลย งวดนั้นก็เขาให้บักตี้บอก 56 เนาะ มันก็บอก 59 บาดนี้มันบอก มันมาบอก 5 มันมาบอก 5 56 มันมาออก 57 นี่แหละ สองงวด
สองงวดแล้ว
เออ สองงวด
ซื้อบ่ถืก
ซื้อบ่ถืก
แต้มเดียวเนาะ
แต้มเดียวเลย
คันแม่นนั่นหลานฝันที่งวดนี้ที่อาจจะถืกก็ได้เหมือนกัน
บ่ มื้อแลงอะไปนอนนาคือเก่า เพราะว่างวดนั้นเนาะ ยายหนัก ยายหนักเล่าเฮ็ดเล่าสลัดเนาะ เล่าซื้อ 59 56 เนาะ ยายหนักว่าเลข 9 กับเลข 6 เนี่ยมันตัวเดียวกัน ยายหนักถืก งวดยายหนักถืกไหม
เออ มันออก 159 แกฝันได้ 56 เพิ่นคิดว่าเลข 6 กับเลข 9 ตัวเดียวกัน
เออ ยายหนักว่าเลข
มันได้ออก 59
เดียวกัน มันเลยออก 59
มันเลยแม่น
บางงวดว่าหันฝันได้ 56 อีก มันออก 57
เออ มันเลยว่างวดของหันวางที่ ตาซื้อเลย 56 งวดนี้บ่พลาด มันออก 57 เป็นเลย จะซื้อหลายนะตา ซื้องวดละ 100 ตัวละ 100 มันว่า ตาย มันคือเป็นจังซี่วะ
วันนี้หลวงตี้บ่ทันบอกติให้ซื้อตัวใดนี่
บ้านในบักตี้บ่บอก มันขึ้นไปนอนหน้ามันอยู่ว่าเมื่อคืน แต่ว่าพอใหญ่ฝันว่าได้ปลาบักหลายกวดมาใส่บิ่งไหม ปลาคอปลาหยังกวดมาใส่บิ่งหมดเลยไหม ห้วยมือนี่มันก็สองข้างนี่เพิ่นห้าเนาะ ปลาก็แปดเนาะ มันสิบ่แปด มัน 585 บ่เคยนึกเลยว่า บ้านนี้บ้านเลขที่ คันไฟยุ่นฝันกับบ้านเลขที่ 89 เนาะ อันฝันเกี่ยวมา
89 หมู่ 3
89 หมู่ 3 มันสิบ่ 389 คือจังได๋ เอ้ย มันสิบอกว่าถืกเด้อ อ้ายอันบ้านนคร อ้ายเป็นช่างโยธา ลูกหลานบ่ยายตันได้ 80
เพิ่นเคยถืกบ่ลุง
โอ้ ก็ถืกแล้วเนาะ อันอ้ายไปเฮ็ดบักวิทย์แหม ไปเฮ็ดงานอยู่ อบต. นี่แหม เป็นหัวหน้าช่าง
งวดนี้ได้ 80
มันได้ 80 ตัวเดียว
เพิ่นถืกประจำบ่คะ
แกถืกตลอดเด้ ถืกทุกงวดเด้
บ่
เออ
หางเดียวเป็นตาซื้ออยู่เด้เนาะ
โอ้ย ก็ 80 ก็เป็นตาซื้อเนาะ
แต่ว่าลุงกวดปลาใส่วิงนี่ก็ 80 ก็ได้เด้เนาะ
ก็แม่น
ก็สิบ่ 580 ติ
ก็ยังว่านี่ล่ะ เฮาว่ามันกวดมากเลยเนาะ
ให้ตายุ่นตีกันนะ ตายุ่นตีเป็นตัวใด กวดปลาใส่วิงเนี่ย
โอ้ย วิงอะ
เอามือกวดอะ
มันก็ตี 980 นี่แหละ 089 นี่แหละ
มือห้านี่พอ 580เฮ้ยยังไง
เออนี่ละนี่ละเอาซุมนี่ละมันซุมนี่ละ สิมันสองตัวนี่ละ89กับ 80
เอาจังไดจังไดว่าฝันเกี่ยวกันจังไดมานั่งขอกหมอกนี่ยังไงว่าฝันเกี่ยว
อยู่คนละหมู่บ้านนะคะฝันเกี่ยวกัน
คือคนละหมู่บ้าน
กับฝันแบบ ร่วมความคิดเนาะ บ้านหนองแวงเฮานี่มันต้องได้เลขนะฝันจังซี่ซั่นนี่ ก็คิดว่าบ้านหนองแวงต้องสิถือเลขเนี่ยคิดว่าเป็นซี่ซั่นนี่
เลยตามเลยบ่เป็นไง
เนี่ยเลยตามมาพอดีจังว่ามัน
เอาจังที่ต้องมันกันบ่ซื้อ89ก็ซื้อ580
580
เลขสามตัวซื้อ580
580
คือว่าบ้านเลขที่นี่มันก็89บ่ล่ะ
เออเออ
คันบ่ซื้อ
แต่ว่ากัน
80 89
เพิ่นบ่ได้
มันอยู่นี่แหละซื้อสองตัวอยู่นี่แหละซุ้มนี่แหละ
อืม อืม
ซุ้มห้าซุ้มแปดซุ้มเก้านี่แหละ
เพิ่นบ่ได้เกี่ยวบ่ได้ฝันเกี่ยวบ้านเด้ลุง
เจ้
เพิ่นบ่ได้ฝันเกี่ยวบ้าน
แต่ว่า มันจักไปอยู่หม่องใดแต่พ่อกัน มันจะคุยกันแซวซายอยู่นี่
อืม
หกทั้งอีจีทั้ง เขียวได้เลยความคือแต่ว่า ป้า บักเขียวมัน จมหาไปยุ่นบ่
นี่ล่ะ
เห็นไหม
ช่วงนึงเฮาถือเลขดูเนาะ ไปห้อมบ้านนั่น ผู้โดนไปห้อมซุ่มเล่าเคยเป็นเขาในบำบัดไหม
เออ
ถือดูอะไรจนเล่ามาถามเนาะช่วงนั้น ถือดูเลขตลอดเลยถือแต่ว่าหมุนถือรถคือยังช่วงเฮาไปปั้นอิฐอยู่บ้านถึงเมฆเนาะอยู่วัดป้าน
ค่ะ ค่ะ
อยู่วัดป้าน
ค่ะ
แต่ว่าหมุนถือรถพอเอ้ยบ่เลขนางเลขบนห้างเที่ยวถือหมดสองทั้งบนทั้งล่างหมุนมามันไม่เป็นปีอยู่ดิมันไม่เป็นช่วงอยู่ดิช่วง
ดวงขึ้นเป็นบางปีแม่นบ่ลุง
แม่นดวงจึงเป็นช่วงเป็นบางช่วงอยู่ดิ มัน เดี๋ยวนี้เมื่อคืนนี่จะว่าฝันมาได้ปลาละฝันว่ากวดปลามาใส่เหรอกวดปลามาเหรอ
แต่ว่าขั้นตามธรรมดา
อืม
ก็เดี๋ยวซื้อเลขไว้เนาะซื้อเลขไว้แม่นได้เงิน
แม่น คันซื้อไว้ว่าเข้าเลย
คันไม่ซื้อไว้ฉันพันจังสี่ตามจะเก่า
คันซื้อนี่ก็สิว่าสิซื้อแปด แปดเลขแปดมีแท้ละยังสิแปดหยัง
เพิ่นสิซื้อ80นำพ่อใหญ่อบตบ่
เฮ้ยซื้อ80หรือสิซื้อ89นี่ล่ะเลขนี่ล่ะไว้ซื้อนี่ว่าแปดเอาแปดเอาห้าเป็นหลักเป็นหลักร้อยไปจังซี่
อ๋อสรุปแล้วลุงเขียวว่า8580เลยแมันบ่เพราะว่าเอามือกวดปลาเนาะ
เป็นหลัก เออแม่น 850 นี่ล่ะ กวดไปจังซี่เนาะกวดใส่วิ่งไว้พอ
กวดใส่วิงวิงมันก็เป็นกลมๆเนาะ
กวดใส่วิ่ง วิ่งก็คมๆแล้วต้องบ่ได้ตีเป็นหยังแล้วเนาะ
ที่วิ่งเป็นศูนย์กระโดดตามธรรมดามัน 580
เออ เออ
580เนาะ
ก็ว่าซื้อ580นั่นล่ะก็
580
อ้าว
ซื้อไว้นะฟัง
เลขสามโตวเป็น580
ถ้าคันแม่ นฝันจัง
ก็คิดว่าเฮาว่าให้ซื้อจังซี่ล่ะ
ถ้าสองโตวกับ85กับ80ซ้ำนี่เด้อเนาะลุงเนาะ
เออ 85กับ80วางไปนั่นนี่
คันแม่นตะเกียวซื้อเลขไว้ที่โอ้ยเมียนเลย
มันเข้าเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะคันเพิ่นซื้อไว้
เออมันเข้าเลย
ก็คิดว่าให้ซื้อตัว580นี่ซื้อไว้ซื้อเลขตัวนี้เลยนี่
น่ะ 85กับ80ค่ะเลขสามตัวกับ
850
850
8
508จังซี่
เออ508 850แล้วของเฮาตัวดอกก็ได้
เฮาสิสลับเอา
ซื้อบ่เฮาตัวดอกมันจังบ่เปลียงเงิน
ตั้งตัวๆอยู่แล้ว แต่ว่าเฮาซื้อสลับเอานี่สินะ
นะคะ
แต่ว่า
ก็ขึ้นวางเลย
โคตรเจ้านี่แซ่บเด้ครับ
เออแซ่บอยู่บ่ได้เอาเพียงห้อยเอ้ย
ค่ะในคลิปนี้
เออ
มีลุงเขียวเพิ่นก็สรุปว่าเพิ่นเอามือกวดปลาใส่หวิงเพิ่นก็ตีเป็น
แม่น
850 หรือ 85กับ 80 นะคะ
แม่น
อาจจะเป็น580เนาะลุงเนาะ
แม่นแม่น
ค่ะในคลิปนี้580กับ8580นะคะเด้อเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะโชคโชคมันๆค่ะสวัสดีค่ะ
เอาไปขายไว้เอา
บ่
เฮ้ยพ่อใหญ่บ่เอาไปขายเอาเงิน
ไม่ใช่ไปกินแล้ว
โอ้เจ็บ
ของ